ออกไปค้นหามุมมองใหม่ๆ ออกไปผจญภัยในที่ที่ไม่รู้จัก ออกไปค้นหาตัวตนของตัวเอง ออกไปทำในสิ่งที่ใจอยากทำ ลองในสิ่งที่ไม่เคยลอง พบปะผู้คนเพื่อนฝูงและอีกมากมาย ออกไปหาความหมายของสิ่งต่างๆกับผม มีน ได้ที่ช่อง Go With MEAN